สบายดีป้าลุง นี่ก็แม่น้องเกดก็กินส้มม่วงนะจ้า ม่วงเหิมนะจ้า มาเด้อ FC ทางไกลทางไกลกินส้มแม่น้องเกด ผ่านต่อยมาสามหน่วยเด้อพี่น้อง มีแต่ม่วงเหิมเราก็เฮ็ดเจลบ่ได้เฮ็ดเจลปลาแดกเฮ็ดเจลผงเนาะ แซ่บๆกันเด้อจ้า FC ทางไกลทางไกล มาเด้อเพื่ออยากกินน้ำลายไหล สบายดีพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องเกดอันไม่ได้บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเพราะว่า เมื่อยเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เมื่อยเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย แม่น้องเกดมาเกี่ยวข้าว ก็ ตอนนี้ก็ไปตัดไม้ลกหัวเฮ็ด สิได้เฮ็ดหน้าปีต่อเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องเกดก็บ่ได้มีเวลาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยเผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้เผ็ดได้กินบ่ได้นะ ไอ้กินบักม่วงเหิบมาเด้อ FC ทางไกลทางไกลมากิน ตอนนี้เราก็ส้มบักม่วงแล้วจ้า บักม่วงแก้วมันเป็นม่วงอันเหิบนะพี่น้องสุกแล้ว บางหน่วยก็สุก เลยคือจะกินส้ม แซ่บ ให้กินบ่ได้เผ็ดเด้อ ให้กินบ่ได้ ทำได้หลาย มา เจียว ม่วง มันอยู่แต่นอนพี่น้อง ไปน้ำสาวเพิ่มแม่นก้อยก็ลงไปมื้อหน้าตอนเที่ยง กับแบงหัว ไปสู่ลงคลิปพี่น้อง
แม่ต่อย
ต้อยฮานโอ
ฮะ
ฮานโอ ฮาสิไปบ่
ไหน
กินขนมเด้อแม่ไปจ่ายให้เด้อ
ฮะ
กินขนมเด้อ
อืม
กินฮอทดอกเด้อ หาต้อยเด้อพักทางเบิ่งรถหน่อยเด้อ ไอเบิ่งรถหน่อยเด้อ ต้อยพักทางโอ ไปหาน้าสาวเพิ่น อุ้ยใส่พี่น้อง มะม่วงเหิบ อันนี้ก็เหิมพี่น้อง เหิมบกุมะ โอเคกับไปสู่ลงคลิปพี่น้องเฮ็ดเวียก ตัดไม้หัว เพื่อสิฮอด ตัดประมาณได้100ปลายเลยพี่น้อง วันผู้เดียว ตัดกูมื้อบางเทื่อกับ ได้30เพราะว่ายากไอเดช ไอเดชก็ไปนำไปตั้งเว้นแล้วก็อายุเพิ่นน่ะยันยู่เข้าป่าดงยันยู่ ตาแคมน่ะ ทางเฮ็ดตะกร้าเนี่ยนะครับไอ้เหี้ยก็ลงไปจูด ฮ้อนพี่น้องเอาฝน เหงื่อไหลไปน้องเกด คนเหงื่อไหล แซ่บ ปลาแดกก็มีพี่น้องแม่น้องเกดบ่อยากจะกินแบบนี้ มาจ้าอีซีทางไกลทางไกล กินส้มแล้วแม่น้องเกดเด้อจ้า ส้มม่วง ยามเที่ยง แดดพี่น้อง เพิ่นสิอยากสมอยากมากเดี๋ยวจะสิเบิดอยู่บ่พี่น้อง หมากหน่วยใหญ่เนาะ เบิดอยู่บ่หมากเดียว ฮ้อน เหงื่อไหล ฮ้อนเลยพี่น้องแม่เกณฑ์เหงื่อไหล ฮะ กินส้มต้องเหงื่อไหลพี่น้องเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ไปตากแดดให้แมวเก็ดไปเกี่ยวข้าว แผลปิดปาก เปียกเบิด เหงื่อไหล รับจ้างเกี่ยวข้าววัน200พี่น้อง แม่น้องเกดบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวตัวเองแล้วก็บ่ได้ไป เพราะว่า ตัดไม้เฮ็ดตะกร้าเฮ็ดโตเฮ็ดนาปี เขาก็ต้องการ เอาคนไปเกี่ยวข้าว ยากลูกชายเนี่ย เวลาดำเนาะ แม่น้องเกดไปรับจ้างแล้วได้หลายบาทอยู่ ตอนดำมันเป็นอากาศหนาวเนาะ เป็นอากาศหนาวแล้วก็ไอ้เดชมันอยู่ไสก็ได้ เดี๋ยวนี้น่ะอากาศร้อนน่ะไอ้เดชมันบ่อยู่ ชอบ มันเยอะฮ้อน ฮ้อนไปเอา เหงื่อไหลอะ ครับ สมใจยาก เหงื่อไหลอะ เอาไม้เนาะมาใส่เนาะ เบิ่งเลยค่ะ เขาเจ้าถ่ายคลิป เอาไม้มาใส่กินหยังก็แซ่บพี่น้อง แม่น้องเกดบ่มีไม้กินหยังก็คือบ่แซ่บเนาะ คลิปนี้ก็แม่น้องเกดก็สิลาไปเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเกดด้วยจ้า ขอบใจ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามแม่น้องเกด ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่น้องเกดด้วยจ้า ขอบใจ FC ทุกคนทุกคน คลิปนี้ก็บ๊ายบาย